สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูเบญญาภามีช่วย รับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนมาเรียนรู้เรื่องสระเอียค่ะ สระเอียเป็นสระเสียงยาวนะคะ ประกอบด้วยนะคะ รูปสระ3รูปรูปที่1นะคะ ก็คือรูปสระเอนะคะ สระเอนี้จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะนะคะ แล้วก็รูปสระที่2นะคะ ก็คือรูปสระอีนะคะ รูปสระอีนี้จะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะค่ะ ต่อไปรูปสระที่3นะคะ ก็คือตัวยอ ตัวยอนี้จะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ รวมกันแล้วนะคะก็จะเป็นสระเอียนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเรารู้จักสระเอียแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนมาฝึกสะกดคำสระเอียกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกนะคะนักเรียนคือคำว่าเขี่ยค่ะ มาฝึกสะกดคำกันเลยนะคะ ขอเอียเขียไม้เอกเขี่ยค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอเอียเขี่ยไม้เอกเขี่ยค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะคำว่าเปียค่ะ มาสะกดกันเลยนะคะ ปอเอียเปีย อีกครั้งหนึ่งนะคะปอเอียเปีย ต่อไปคำที่สามค่ะคำว่าเปียกค่ะ สะกดเลยนะคะปอเอียกอเปียก อีกครั้งหนึ่งค่ะปอเอียกอเปียก ต่อไปคำที่สี่นะคะคำว่าเรียนค่ะ สะกดเลยนะคะ รอเอียนอเรียน รอเอียนอเรียนค่ะ ต่อไปคำที่ห้านะคะคำว่าเยี่ยมค่ะ สะกดเลยนะคะ ยอเอียมอเยี่ยมไม้เอกเยี่ยมค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอเอียมอเยี่ยมไม้เอกเยี่ยมค่ะ เมื่อเรามาฝึกสะกดคำสระเอียกันแล้วนะคะ ทีนี้ในใบความรู้นี้นะคะ ก็ยังมีสระเอียอีกมากมายนะคะ หลายๆคำให้นักเรียนได้ฝึกสะกดคำสระเอียให้ครบทุกคำนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านสะกดคำสระเอียเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็อยากให้นักเรียนมาดูในใบกิจกรรมนะคะสำหรับใบกิจกรรมนี้ก็คือให้นักเรียนได้ฝึกเขียนสะกดคำสระเอียนะคะ แล้วก็คุณครูจะมีตัวอย่างการเขียนสะกดคำไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนได้ดูนะคะว่าการเขียนสะกดคำนี้เขียนแบบไหนนะคะ ตามตัวอย่างแล้วก็ขอให้นักเรียนได้เขียนสะกดคำให้ถูกต้อง ทีนี้ คำที่กำหนดให้เขียนนะคะ จะมีด้วยกัน 10 คำค่ะ มาดูกันเลยนะคะคำแรกก็คือคำว่าเจียค่ะคำที่สองคำว่าเขียนค่ะคำที่สามคำว่าเตียนค่ะคำที่สี่คำว่าเคียงค่ะคำที่ห้าคำว่าเชียงค่ะคำที่หกคำว่าเขียดค่ะคำที่เจ็ดคำว่าเบียดค่ะคำที่แปดคำว่าเทียนค่ะคำที่เก้าคำว่าเรียบค่ะคำที่10คำว่าเยี่ยมค่ะ ทีนี้เมื่อนักเรียนเขียนสะกดคำทั้ง10คำได้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คุณครูอยากจะฝากให้นักเรียนได้ไปทบทวนนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ก็คือให้นักเรียนได้ไปทบทวนบทเรียนเรื่องสระเอียอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้กับนักเรียนแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เรื่องคำคล้องจองค่ะ สวัสดีค่ะ